ชนะเลิศนะครับคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันระหว่างธนกิจแอร์นะครับก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับธนกิจแอร์นะครับมาเจอกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเมื่อเช้านี้ก็โชว์ฟอร์มได้โหดมากๆนะครับสำหรับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่คือรอบรองชนะเลิศนะครับ หญิงคู่ฟรีสไตล์นะครับไม่มีบล็อกนะครับแข่งกันเซตเดียวนะครับ ชนะก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเลยนะครับสำหรับธนกิจแอร์เนี่ยก็มีจุฑาทิพย์กันทธงนะครับแพรพลอยหยองทองครับแล้วก็ไอริน สืบธรรมครับผมส่วน โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับมีธัญรักษ์สิรินะครับ กมลทิพย์ศรีธาตุนะครับแล้วก็กาญจนาจำปางามครับ
ครับผมสำหรับผู้จัดการทีมนะครับของทีมธนกิจแอร์ครับเป็นทางด้านคุณวิภาดาจิตพวนนะครับแล้วก็ผู้สอนครับอาจารย์อัตพงศ์อ้วนล่ำนะครับส่วนทางด้านโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับผู้จัดการทีมครับคือดร.สุภกิจจันตรีนะครับแล้วก็ผู้สอนครับนางสาวมุทิตาชาในและนางสาวอาทิตาจ่าผายนะครับ สำหรับเกียรติประวัติครับของนักกีฬาทั้งสองทีมครับทีมธนกิจแอร์ครับจุฑาทิพย์กันทธงครับ ก็เป็นแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยที่ครั้งล่าสุดนะครับที่เชียร์รังสิตนะครับจังหวัดปทุมธานีครับแล้วก็แชมป์กีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดจันทบุรีครับส่วนอีกหนึ่งคนครับแพรพลอยหยองทองนะครับเป็นแชมป์เหรียญทองครับทีมเดี่ยวครับแล้วก็ฮอนด้ายูเนียนนะครับชิงถ้วยพระราชทานนะครับ แล้วก็ผู้เล่นสำรองครับไอรินสืบธรรมครับ ก็ได้เหรียญทองครับทีมชุดกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ3ปีซ้อนครับแล้วก็เหรียญทองกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาตินะครับที่อุดรธานีเกมครับเหรียญทองทีมเดี่ยวหญิงนะครับในตะกร้อไทย PBS นะครับ ส่วนทางด้านรายทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับมีนักกีฬาอายุยังไม่เกิน18นะครับมีทางด้านธัญลักษณ์สิริครับน้องมดนะครับเป็นเหรียญทองครับประเภทตะกร้อดับเบิลครับตะกร้อคู่หญิงนะครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งล่าสุดนะครับ ที่บุรีรัมย์เกมครับ
หมดเวลาวอร์มค่ะ
แล้วก็
นักกีฬายืนเส้นหลัง
เหรียญทองประเภทคู่นะครับกีฬาตะกร้อหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับครั้งที่ 2ครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันระหว่างทีมธนกิจแอร์พบกับโรงเรียนกีฬาอุบลราชธานี
ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับกาญจนาจำปางามครับน้องกิ่งครับเหรียญทองประเภททีมชุดนะครับกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครับนครสวรรค์ศึกษาเกมครับเหรียญทอง
อุบลราชธานีส่ง นักกีฬาลงสนาม
ทีมคู่หญิงกีฬาโรงเรียนกีฬาทุ่งสงนครศรีเกมนะครับพ.ศ. 2561นะครับ
นี่ก็เป็นผู้ตัดสิน
คุณ
นักกีฬาพร้อม
นะครับในคู่นี้ครับอาจารย์มาริสาสุขแจ่มนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินครับอาจารย์อำนาจคำพวงครับผม
เริ่ม 0-0
เอาเลยครับผมเริ่มมาที่แต้มแรกโหแล้วเป็นจังหวะเกมล็อกของธนกิจแอร์ครับ
ธนกิจได้แต้ม
โดยน้องหยกครับ จุฑาทิพย์การทธงครับก็
ครับ
เป็นผู้เล่นที่มีรูปร่างเล็กนะครับแต่ว่าในเรื่องของเกมทำนี่ถือว่าเปิดบล็อกนี่ไม่เป็นรองใครเลยเลยครับเปิดบล็อกแบบนี้นะครับ
คล่องตัวนะ
ครับ
เอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟแรกของธนกิจแอร์ครับ
1-0
ครับแต้มอยู่ที่1-0ครับเสิร์ฟติดตะข่ายครับลูกนี้ครับเป็นแต้มตีเสมอครับของทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับอยู่
อุบลได้แต้ม
ครับ
ในเสื้อสีฟ้านะครับกางเกงสีแดงครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนธนกิจแอร์อยู่ในเสื้อสีเลือดหมูครับกางเกงสีดำ
1
น้องๆยังอายุ
เอาเลยครับมาดู
เท่า
17 เท่านั้นนะครับ
เกมเสิร์ฟแรกจากนักกีฬาอุบลราชธานีครับน้องมด แล้วเสิร์ฟโอ้โหนี่แหละครับแล้วมีโอ้แล้วดูครับความเก่าครับ
ลูกออก
ออกครับ
แรงไปนิดนึงครับ
อุบลได้แต้ม
โอ้โหนี่เลยครับคือทีเด็ดของนักกีฬาอุบลเลยแหละครับ
คือดีมาตั้งแต่รอบ8ทีมแล้วนะครับน้องมดเนี่ย
โอ้โห จังหวะเกมเสิร์ฟต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่แทบจะไม่เป็นรองรุ่นพี่เลยเลยครับสกอร์2-1ครับ
2-1
เสิร์ฟได้แล้วเสิร์ฟต่อลูกนี้
ลูกออก
ออกครับ
แรงครับ
ธนกิจได้แต้ม
เอาครับผมคะแนนของทีมธนกิจแอร์มาบ้างครับเสมอกันที่2-2ครับ
ครับ
ดูจังหวะการเสิร์ฟของแพรพลอยหยองทองครับน้องจ่ายครับ
2 เท่า
2-2คะแนนครับ ดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ไปยังเปิดได้ครับทางด้านกาญจนาจำปางามชงมาหน้าเน็ตหัวเสาโอ้โห
อุบลได้แต้ม
ฟาดลงไปครับทางด้านธัญลักษณ์สิริครับ
ก่อนลูกนี้จังหวะชงอาจจะออกด้านข้างนิดนึงนะแต่ต้องชมจังหวะเกมทำของน้องมดนะครับผมที่ยังไหวพริบดีนะครับ เตะลงไปได้นะครับ
3-2
สกอร์3-2ครับขึ้นนำ1แต้มครับอุบล เปิด1ครับ ยกเข้ามาที่หน้าเน็ตแล้วก็ยัง 100% อยู่ครับ
ธนกิจได้แต้ม
สำหรับเกมทำของจุฑาทิพย์กันทธงครับ
ครับ
เอาละครับเป็นคะแนนตีเสมอของธนกิจแอร์ครับมาดูครับว่าความเก่าครับของธนกิจแอร์ครับกับความสดของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีจะ ใครจะดีกว่ากัน 3-3 แต้มครับจุฑาทิพย์กันทธงครับยกลำพูนครับเสือไปยังเปิดได้ครับกาญจนาจำปางามขึ้นมาธัญลักษณ์สิริออกหลังครับลูกนี้
3 เท่า ธนกิจได้แต้ม
โอ้กดไม่ลงครับ
เอาเลยครับแล้วมีเตะหลุดให้เห็นตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยครับกีฬาอุบลน้องมดลูกนี้ครับ
4-3
4-3ครับ แล้วเปิดเข้าช่องกลางมาครับยกมาที่ลูกถนัดของเจ้าตัวแล้วก็เรียบร้อยเหมือนกันครับ
อุบลได้แต้ม
จังหวะขึ้นทำลูกนี้ครับกีฬาอุบล
ครับผมแฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ1ไลค์1แชร์ครับทางเพจนะครับ Facebook Live Thai PBS ครับแล้วก็ YouTube Channel Thai PBS ครับแล้วก็ทางด้านหน้าจอนะครับส่งข้อความร่วม
4 เท่า
คอมเมนต์มาได้ครับทางแอดไลน์ Thai PBS นะครับ4-4ครับลูกเสิร์ฟของ ธัญลักษณ์สิริมายังเปิดได้ครับแผลพลอยหยองทองขึ้นมาจุธาทิพย์กันทัดธงครับ
ธนกิจได้แต้ม
ใส่สกอร์รอได้เลยครับลูกนี้โอ้สวยงามทีเดียวครับน้องหยกครับ
ต้องบอกเลยว่าเล็กพริกขี้หนูของจริงครับน้องหยก ขอแค่ลูกตะกร้อลอยนี่แบบเปิดบล็อกนี่เจ้าตัวไว้ใจได้เลยเลยครับ เอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟครับ
5-4
ก็ถือว่าเป็นความหวังของธนกิจแอร์ครับเกมเสิร์ฟ ไปขวาแล้วเสิร์ฟมาหน้าขวาเปิด ยกกลับเข้ามาหน้าเน็ตแล้วลูกนี้ก็โอ้โหใส่เต็มข้อครับ
ลูกดี
น้องมดนี่ก็เป็นตัวเสิร์ฟทีเด็ดของกีฬาอุบลเลยนะครับ
อุบลได้แต้ม
ใช่ครับ
เป็นตัวพลิกเกมในรอบ8 ทีมเลยนะครับโอ้โห
8 ทีมนะ คือ4ทีมที่เข้ามาเนี่ยแต่ละทีมก็ถือว่าลูกเสิร์ฟนี่ไว้ใจได้นะ
โดนนำมาตลอดนะครับมา
ครับ
5 เท่า
พลิกแซงช่วงท้ายเกมเลยนะเอาแล้วสกอร์
ครับคะแนนเสมอกันที่5-5ครับกาญจนาจำปางามครับเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับแผลพลอยหยองทองจุธาทิพย์หยอดลูกนี้
โอ้โหนิด
โอ้โห
ออก
เดียวครับ
โอ้โหแล้วลูกนี้ยกหลุดครับ
อุบลได้แต้ม
คือจังหวะเกมยกหลุดจากโฟกัสครับ
เอาละครับคะแนนของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับกลับมานำครับโอ้โห
6-5
6-5ครับกาญจนาจำปางามเสือมาแพ้พลอยหยองทองครับน้องต่ายครับขึ้นมาจุธาทิพย์กันตะธงครับเอาคืนครับตีเสมอได้ครับ
ธนกิจได้แต้ม
แต่ถ้าเข้าจุดนัดพบแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่า 100% เหมือนเดิมครับน้องหยก ดูนะครับจังหวะสอดตัวเข้าใต้ลูกของเจ้าตัวนะโอ้โห ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาตัวทำที่มีความคล่องแคล่วสูงมากนะครับคล่องตัวสูงมากนะครับ
6 เท่า
สกอร์6 เท่าครับเกมเสิร์ฟลูกนี้แล้วทัดหัวเน็ตครับเปิดหนึ่งยังได้อยู่ครับแต่ห่างหน่อยเอาเลยครับผมแก้ไขครับติดเกี่ยวโอ้ห่างเหมือนกันครับ
โอ้โหแต่ยังแก้ได้ดีครับ
ธนกิจได้แต้ม
คมครับคมครับลูกนี้ครับ
โอ้ต้องบอกว่าจังหวะของช็อตแรกนะที่จุฑาทิพย์ครับเปิดแล้วลูกมันเด้งไปด้านหน้าครับแพรพลอยหยองทองครับกลับมาชงแต่ว่าชงย้อนหลังครับลูกแก้ไขของน้องหยกครับยังทำได้ดีครับธนกิจแอร์ครับ กลับมานำครับตอนนี้
7-6
7-6 คะแนนครับในช่วงต้นเกมครับสูสีกันจริงๆครับคู่นี้เปิดหัวนะครับธัญลักษณ์ศิริครับกาญจนาจะปางามขึ้นมาธัญลักษณ์หยอดไม่ผ่านเน็ตครับเป็นคะแนนของธนกิจแอร์ครับลูกนี้
ธนกิจได้แต้ม
โอ้โหแล้วลูกนี้ตัดสินใจหยอดครับจริงๆน่าจะเตะได้นะครับลูกเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
ถ้าใส่ไปนี่ผมว่าน่าจะรับยากพอสมควรแต่เจ้าตัวเปลี่ยนจังหวะไปหยอดครับ เอาเลยครับผมมีจุดบกพร่องให้เห็นแบบนี้ไม่ได้นะรุ่นพี่นี่พร้อมอยู่แล้วนะครับ
8-6
เสิร์ฟเสียเหมือนกันครับลูกนี้
อุบลได้แต้ม
แม่ต้องบอกว่าจังหวะของทั้งคู่ครับเป็นการชิงไหวชิงพริบกันนะครับในช่วงต้นเกมนะครับคะแนนตอนนี้เป็นโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีตามหลังอยู่1คะแนนเลยครับ 7-8ครับธัญลักษณ์ศิริครับน้องบดครับ
7-8
เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีด้วยครับแต่ว่ายังเก็บไม่ได้ครับน้องจ่ายครับแพรพลอยขึ้นมาจุธาทิพย์โอ้โหกาญจนาจำปางามครับลูกนี้เปลี่ยนสกอร์ไม่ได้ไหมไม่ได้ครับเสียดายเลยครับโอ้เอามือกุมได้เลยครับทางด้านน้องบดครับธัญลักษณ์ศิริครับ
ธนกิจได้แต้ม
แล้วมีโอกาสเกี่ยวแล้วนะครับจังหวะเกมรับลูกเมื่อสักครู่นี้นะครับต้องชมเลยนะน้องกิ่งนะครับ จังหวะเกมรับลูกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ยกกลับเข้ามาแล้วมันไกลเลยครับผมเลยทำให้เตะยากครับ
9-7
ต่อ9-7ครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับแล้วไปที่หน้าขวาเปิดได้ครับ ยกมาที่จุดนัดพบแบบนี้ก็ 100% โอ้เกือบเหมือนกันครับ
อุบลได้แต้ม
โอ้ยน้องหยกเสียดายครับ
ใช่ครับจังหวะเมื่อกี้ครับธัญลักษณ์ศิรินี้ขึ้นฟาดมาแต่ว่าโดนเท้า ซ้ายนะครับของน้องโยกครับนี่ครับงัดขึ้นมาครับแม่แต่ว่า พอน้องจ่ายครับมองดูแล้วลูกมัน ไหลไปแล้วครับไม่ทันครับคะแนนอยู่ที่8-9ครับเสิร์ฟเสียเองครับกาญจนาจำปางามครับ
8-9 ธนกิจได้แต้ม
โอ้โห
ก็ถือว่าในกีฬาอุบลเองเนี่ยตำแหน่งจังหวะเสิร์ฟนี่อยู่ที่น้องมดนะครับผมที่จะเป็นความหวังนะครับผมว่ามีเกมเสิร์ฟที่รุนแรงนะจริงๆเกมเสิร์ฟก็เท่ากันนะครับ
10-8
ครับ
คือเสิร์ฟฟรีคนหนึ่งแล้วก็เสิร์ฟแปรคนหนึ่งนะครับ โอ้โหแล้วติดเกี่ยวครับแล้วยังไงจะลากเขาเล่นได้ไหมครับลูกนี้ยกด้วยขวาแล้วเตะด้วยซ้ายครับโอ้โห
โอ้โหหยกสุดยอดครับลูก
ธนกิจได้แต้ม
เหลือร้ายครับลูกนี้ครับ
นี้
โอ้ไม่ธรรมดาครับน้องโยกครับนักกีฬาตะกร้อจากจังหวัดลำพูนนะครับ
นักกีฬายืนเส้นหลังค่ะ เปลี่ยนแดน
เหมือนตอนพักกลางวันเขาต้องไปทำอะไรมานะหยกอะเมื่อเช้ายังดูง่วงๆอยู่เลยนะครับแล้วตอนนี้ครับแก้แต้มที่11นะครับจะเป็น Technical Time Out นะครับ
โอ้โห
โอ้สุดจริงๆครับ1ไลค์1แชร์ครับแฟนๆ
นักกีฬาพัก
นี่แหละครับ
ทางบ้านครับที่รับชม
ที่มาของคำว่าชงเองกินเองครับลูกนี้ครับ
ครับ
ครับทางเพจนะครับ Facebook Live Thai PBS ครับแล้วก็ YouTube Channel Thai PBS ครับส่วนทางด้านแฟนๆที่รับชมทางหน้าจอครับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS Digital HD กดรีโมทหมายเลข3นะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทางแอดไลน์ไทย PBS นะครับ
คือถ้าเกิดพูดถึงคู่นี้แล้วเนี่ยมองเรื่องประสบการณ์เนี่ยธนกิจแอร์น่าจะเหนือกว่านะครับ
ใช่ครับใช่ครับคือ
ส่วนโรงเรียนกีฬาอุบลน้องๆยังอายุ17เองนะ ประสบการณ์เนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับด้วยการแข่งขันแบบนี้นะครับ
ประสบการณ์นี่ยกตัวอย่างเช่นน้องหยกนี่ครับผม
ครับ
จุฑาทิพย์กันทธงนี่แชมป์ระดับประเทศในประเภท 33 นี่เรียกได้ว่าแทบจะเก็บมาเกือบทุกรายการแล้วมั้งครับเนี่ย
ครับผม บางทีเขาเรียกว่าความกดดันนะเกมการแข่งขันในรอบรองคือ
ใช่ครับเจอรุ่นพี่ด้วยเลยครับ
ถ้าเกิดชนะเนี่ยก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงแต่ถ้าวันนี้แพ้คือครองที่3ร่วมนะครับ
ครับผม
แต่ว่าสกอร์ตอนนี้ก็ถือว่าห่างอยู่3แต้ม
ยังมีโอกาส
ก็ ไม่เยอะนะครับ
หมดเวลาพัก
เพราะว่าถ้า
ถือว่าไม่เยอะนะ
นักกีฬาลงสนามค่ะ
เกิดพูดถึงลูกเสิร์ฟแล้วน้องมดยังมีทีเด็ดทีขาดอยู่นะ
ใช่ครับแล้วน้องมดทำให้เห็นแล้วในรอบ8ทีมเนี่ยว่า
ใช่ครับตามรุ่นพี่อยู่3แต้มเนี่ยแหละ
อย่าหลุดให้หนูเห็นนะหนูพร้อมเหมือนกันนะ
ครับ แต่รุ่นพี่วันนี้ดูก็มาแน่นเหลือเกินนะครับธนกิจแอร์
ใช่ครับ ครับ ครับ
เอาเลยครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟวันนี้ของธนกิจแอร์ครับ
11 8
ยกแล้วเสิร์ฟมาหน้าขวาอีกแล้วครับ เปิดมาแบบนี้แล้วโอ้แก้ไขยังไงได้ไหมครับยังได้อยู่ครับเปิดหนึ่ง ยกจ่ายกลับเข้ามาที่จุนัดพบแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
ลูกดี อุบลได้แต้ม
แม่ลูกแรกนี้เหมือนจะหยอกไปครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับใส่เต็มข้อเลยครับสำหรับธัญลักษณ์ศิริครับ โอ้โหแต้มของทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลไล่ขึ้นมาแล้วครับไม่ได้เหมือนกันครับนี่เป็นทีมที่ชอบ แซงท้ายด้วยนะครับ
9 11
9-11ครับน้องโบ๊ทครับจะเสิร์ฟให้กับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีเสิร์ฟไปครับยังเปิดหัวนะครับจุฑาทิพย์ให้กับแพรพลอยหยองทองขึ้นมาจุฑาทิพย์กับท่าธงครับ
ธนกิจได้แต้ม
เริ่มมั่นใจเยอะขึ้นเลยทีเดียวครับสำหรับธนกิจแอร์ครับ
ต้องบอกว่าใน ลูกที่เป็นจังหวะของตัวเองเนี่ยตอนนี้ธนกิจแอร์นี่แทบจะ 100% เลยนะครับคือยังไม่มีจังหวะผิดพลาดให้เห็นเลยนะครับ
12 9
12-9 ครับแล้วเกมเสิร์ฟลูกนี้ต่อไปหน้าซ้ายเปิดซ้ายครับไกลออกไปหน่อยครับเอาเลยครับต้องแก้ไขครับ โอ้แต่ยังแก้ไขได้ดีครับลูกนี้ครับต้องชมเลยครับ
อุบลได้แต้ม
คือจังหวะการชงของกาญจนาจำปางามครับน้องกิ่งครับมันออกด้านข้างครับแต่ลูก ขึ้นทำครับของธัญลักษณ์ศิริครับแก้ไขไปได้สวยงามทีเดียวครับเป็นแต้มของทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับตามหลังอยู่แค่2 คะแนน
10 12
10-12 แต้มครับกาญจนาจำปางามครับเสิร์ฟไปยังเปิดหัวนะครับจุฑาทิพย์ไปกับแพรพลอยหยองทองจุฑาทิพย์โอ้
อุบลได้แต้ม
พลาดครับ โอ้โห เอาแล้วครับเป็นเรื่องแล้วครับงานนี้ครับแต้มของอุบลราชธานีครับขึ้นมาครับตามหลังแค่คะแนนเดียว
เอาเลยครับมีหลุดให้เห็นเหมือนกันครับสำหรับเกมขึ้นทำของน้องหยกครับที่หัวเสาลูกนี้ครับแล้วเตะโดนใต้ลูกครับ
11 12
11-12 ครับระยะห่างไปแค่1แต้มเท่านั้นครับเปิดหนึ่งยกจ่ายเข้ามาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับแก้ตัวได้ครับ
ธนกิจได้แต้ม
โอ้โห
ตอนนี้คะแนนของธนกิจแอร์ครับยังนำอยู่2แต้มครับในช่วงกลางเกมนะครับต้องบอกว่าในช่วงท้ายใครจะ speed ดีกว่าครับต้องมาลุ้นกันครับ จุฑาทิพย์กันทธงครับจะเสิร์ฟลูกนี้
13-11
13-11 ครับหนองหยกครับเสิร์ฟมายังเปิดหัวได้ครับทางด้านกาญจนาจำปางามขึ้นมาตู้โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
อุบลได้แต้ม
เหมือนจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว
ธัญลักษณ์ศิริ
เข้าที่แล้วครับ
นะครับ
ต้องบอกเลยครับว่าความ work ของกีฬาอุบลเนี่ยแชมป์ในรุ่นกีฬานักเรียนนี่ประเภทคู่นี่น่าจะกวาดมาหลายรายการแล้วนะครับ
ครับ
แล้วดูจังหวะเกมเปิดแล้วยกจ่ายที่หัวเสาลูกเมื่อสักครู่นี้ถือว่าพอดีคำเลยครับจังหวะเกมทำ
12-13
12-13 ครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ของกีฬาอุบลครับ แล้วใส่เต็มข้อออกหน้าขวาเปิดหลุดออกไปครับแต่ยังยกกลับมาที่จุดนัดพบแล้วก็ตะเกียว เอาเลยครับผมต้องใช้ไม้ที่2ครับ แล้วเตะโอ้โห
ธนกิจได้แต้ม
จะเกี่ยวถึง2 รอบเลยหรือไงครับน้องกิ่งครับ
คือต้องชมนะในจังหวะเสิร์ฟของกีฬาอุบลนะครับผมที่กดดันเกมเปิดในลูกแรกนะทำให้ลูกทำเนี่ยห่างนะครับแล้วมีโอกาสเกี่ยวแต่ว่าในลูกที่2นี่ก็ไม่พลาดครับ
ใช่ครับจุฑาทิพย์กันทธงครับ เริ่มมั่นใจขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่
14-12
14-12 ครับนำอยู่2แต้มครับแพรพลอยหยองทองครับเสือมายังเปิดหัวได้ครับทางด้านกาญจนาจำปางามให้กับธัญลักษณ์ศิริครับ
โอ้โหออกครับ
ออก ธนกิจได้แต้ม
โอ้โหแล้วเตะออกครับลูกนี้คือ ดูจังหวะแล้วนะครับพอเห็นลูกลอยปุ๊บนี่เจ้าตัวกะจะใส่เต็มข้อเลยนะครับแต่ว่าโดน ใต้ลูกนะครับทำให้ลูกนี้หลุดด้านหลังออกไปนะครับผมขึ้นนำเป็น
15-12
15-12 ครับระยะห่าง3แต้มครับ แล้วสอบไปหน้าซ้ายครับเปิดยกขึ้นมาที่หัวเสาโอ้แล้วเตะหลุดอีกแล้วครับ
ธนกิจได้แต้ม
เอา
เอาเลยครับ
ใช่ครับนี่ครับพอชงไม่เข้าจุดครับปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับเจอรุ่นพี่เสิร์ฟกวนนะครับต้องบอกอย่างนั้นครับทำให้ต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับกบลทิพย์ศรีธาตุครับมาแล้วครับน้องบินนะครับ
อุบล ราชธานีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ลงมาแทนใคร น้องบินจะลงมาแทนน้องโบ๊ทครับเอาแก้ไขเกมครับทางโค้ชของผู้ฝึกสอนทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี แต้มอยู่ที่
16-12
16-12 ครับแพรพลอยหยองทองครับน้องจ่ายครับเสิร์ฟติดตาข่ายครับได้แต้มครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีไล่ขึ้นมา
อุบลได้แต้ม
เอาเลยครับแล้วเปลี่ยนน้องมดออกไปแก้เกมครับคือจริงๆเป็นตัวหลักของทีมนะครับน้องมดนะครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังเล่นไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับเลยเปลี่ยนออกไป
ครับผม
13-16
ก่อนนะครับ 13-16 ครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ เปิดแล้วโอ้โห ตอนนี้เกมรับแล้วก็เกมทำของธนกิจนี่
ธนกิจได้แต้ม
100% เลยครับ
เหมือนทางอุบลเนี่ยจะเปลี่ยนไปเพื่อแก้เกมนะเปลี่ยนตัวสำรองแก้เกมอย่างเดียวนะครับ
แก้เกมครับแก้เกม
อุบลขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
คือบางทีเล่นกับรุ่นพี่อะครับบางทีมันเล่นยากนะครับ
ใช่ครับ
แล้วพอเปลี่ยนน้องออกไปเนี่ยโค้ชออกไปเบรกเกมนิดหน่อยนะครับ
ใช่ครับแล้วรุ่นพี่
แล้วก็เอากลับเข้ามา
ทีมธนกิจ แอร์นี่มีประสบการณ์สูงนะครับคะแนนอยู่ที่
17-13
17-13 ครับนำอยู่4แต้มเสิร์ฟกินเลยครับลูกนี้
ธนกิจได้แต้ม
โอ้โห น้องหยกครับจุฑาทิพย์กันตะธงครับ
ดูเหลี่ยมเสิร์ฟลูกนี้ครับโอ้โหแล้วตัดหน้าเท้าครับโอ้โหลงหน้าซ้ายสวยมากครับลูกนี้
เหมือนรอบ8ทีมเลยนะครับลูกปิดเกมเขาอะ
ใช่ครับได้มา1 แต้ม ได้มา1แต้มเหมือนกันครับ
18-13
18-13 ครับแล้วเสิร์ฟมาเข้าช่องกลางเปิดหนึ่งยกกลับเข้ามาแล้วใส่เอาแล้วครับ
อุบลได้แต้ม
เกมทำของน้องมดตอนนี้กลับมาแม่นลูกเหมือนเดิมแล้วครับ
ครับ
ใช่ครับต้องมานะครับต้องบอกสถานเดียวครับแต้มของทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับช่วงนี้ครับเพราะว่าในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ
ใช่ครับและนี่แหละครับคือความหวังครับ เกมเสิร์ฟของน้องมดครับ
14-18
ครับ 14-18 ครับธัญลักษณ์ศิริครับเสิร์ฟหลังเท้าไปลุยจะเปิดหัวนะครับจุฑาทิพย์ครับมันย้อนหลังไปแต่ว่าแพรพลอยหยองทองชูมาจุฑาทิพย์ครับไม่พลาดครับ
ธนกิจได้แต้ม
วันนี้หยกมาดีมากครับ
เน้น
จริงๆต้องบอกว่าเกมเสิร์ฟเนี่ยกดดันได้หลายลูกแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องชมน้อง
ครับ
แพรพลอยนะครับ ที่ยังป้อนลูกกลับเข้ามาที่หน้าเน็ตได้นะครับแล้วน้องหยกเองเนี่ยถ้าลูกถึงหน้าตาข่ายนี่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็ม 100% อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เอาเลยครับสกอร์ตอนนี้ 19-14 ครับ
19-14
เกมเสิร์ฟลูกนี้แล้วตัดหน้าขวามาเปิดได้ครับ ยกมาที่จุดนัดพบแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ
อุบลได้แต้ม
โอ้คือ
เอาเลยครับยังไม่ยอมเหมือนกันครับรุ่นน้องครับ
ใช่ครับผมต้องบอกว่าจังหวะการขึ้นทำเลยครับของทางด้านธัญลักษณ์ศิริครับน้องบดครับนี่หมุนตัวได้ โอ้โหสวยงามทีเดียวครับ
จะออกเป็นเต็มรอบแล้วเลยครับ
ใช่ครับคะแนนตามหลังอยู่4แต้มครับต้องการแต้มนี้ครับเพื่อไล่ขึ้นมาครับ
15-19
15-19 ครับเสิร์ฟไปเปิดหัวนะครับจุฑาทิพย์ต้องเล่นเองแล้วครับจังหวะนี้หน้าเด็ดตวัดหลังเลยครับโอ้โห
โอ้โหสุดยอดจริงครับน้อง
ธนกิจได้แต้ม
ประสบ
หยกครับ
ใช่ครับประสบการณ์ครับความเก๋าเกมครับ
นักกีฬายืนเส้นหลังค่ะ
นี่แหละครับที่มาของคำว่าความเก๋าใช้ได้เสมอครับ
พัก
ครับผมขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ 20-15 นะครับเป็น Technical Time Out อีก1ครั้งครับ
โอ้โหจริงๆเจ้าตัวลูกเมื่อสักครู่นี้ก็เล่นอะไรได้ไม่เยอะแล้วนะครับดูนะครับจังหวะขึ้นหน้าเน็ตมาแล้วดู
ครับ
รอจังหวะนะให้น้องเดินนะพอน้องเดินปุ๊บนี่
ยกไปหลังเลย
ยกด้านหลังเลยนะครับโอ้โห
นี่เลยครับ สุดยอดครับ
ต้องบอกว่าประสบการณ์ลูกนี้เนี่ยเก๋าเลยเลยครับ
ครับแฟนๆที่รับชมครับทางเพจนะครับ Facebook Live ชัย PBS ครับแล้วก็ YouTube Channel ชัย PBS ครับ1ไลค์1แชร์นะครับแล้วก็ส่งร่วมส่งข้อความเข้ามาได้นะครับทางหน้าจอโทรทัศน์สถานี ไทย PBS ดิจิตอล HD นะครับรีโมทหมายเลข3นะครับกับสตรีทตะกร้อซูเปอร์แมตช์ by ไทย PBS ครับในสัปดาห์ที่5 สนามที่5
โอ้โห
หมดเวลาพัก
นะครับ
ชุดธนกิจแอร์นี่น่าจะเป็นโรงเรียนกีฬานครสวรรค์ทั้ง
นักกีฬาลงสนามค่ะ
ครับ
ชุดเลยมั้งครับ
ใช่ครับ
ทั้งโค้ชผู้ฝึกสอนด้วยนะครับ
อีกแต้มเดียวเกม
เอาเลยครับต้องการแต้มเดียวครับ
20-15
20-15 ครับจะเข้ารอบชิงชนะเลิศทันทีครับ ยกเข้ามาแล้วน้อง มดบอกยังไม่ยอมครับ
อุบลได้แต้ม
ขอสู้อีกสักหน่อย
เอาละครับต้องมาครับสำหรับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ใครจะได้เป็นคนเสิร์ฟครับ
ดูกันครับเอามีลุ้นนะครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีครับธัญลักษณ์ศิริครับน้องโบ๊ทครับจะเสิร์ฟ
16-20
16-20ครับต้องการแต้มนี้ครับ โอ้ โหมา
นี่ไงครับ
ครับ
อุบลได้แต้ม
พลิกเน็ตมาแล้ว1แต้มครับ
เอาแล้วครับงานนี้ครับโอ้โหนี่แพรพลอยหยงทองนี่ถึงทำหน้าตาเลยครับ เป็นไปได้ครับ
ต้องการอีก3 แต้มเพื่อดิวครับ
17-20
ใช่ครับแล้วต้องมาอีกครับลูกนี้ครับธัญลักษณ์ศิริพิษเด็ดลูกที่2ครับแต่เก็บได้ครับแพรพลอยส่งมาเหมือนจะลดเหยียบลูกนี้ over net หรือเปล่าครับเป็นแต้มของโรงเรียน
เสีย ธนกิจถูตะข่าย
ถูกตาข่ายครับ
กีฬาจังหวัดอุบลราชธานีโดนตาข่ายนะ
อุบลได้แต้ม
ถูกตาข่ายครับลูกนี้ครับ
โอ้โหเอาละครับแต้มของอุบลราชธานีครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับมาขนาดนี้ครับ
ครับ
นี่แหละครับคือทีเด็ดของกีฬาอุบลก็จังหวะเกมเสิร์ฟของน้องมดครับ แล้วมา2เกมเสิร์ฟแล้วครับเดี๋ยวมาดูเกมเสิร์ฟที่3ครับ
ขออีก2 แต้มเท่านั้นครับ
18-20
18-20ครับ โอ้โหแล้วใส่
โอ้ย
มาเต็มทุกเม็ดเลยแล้วยังไงครับน้องหยก แล้วติดเกี่ยวครับเมียวโอ้แล้วยกห่าง
โอ้ย แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ธนกิจได้แต้ม
เสียดายครับยกห่างไปหน่อยครับ
โอ
เสียดายแทนเลยครับลูกนี้ครับ
้ย
โอ้ลูกนี้ถ้ามาเนี่ยจะสนุกเลยนะจะขึ้น 19เลยนะครับ
สรุปผลการแข่งขัน ทีมธนกิจแอร์ชนะ ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
คะแนน
นี่ต้องปรบมือให้เลยนะ
ตบมือ
21-18
ครับใช่ครับยอดเยี่ยมครับ
ให้เลยก็ต้องบอกว่าสู้ได้
นักกีฬาแสดงความดีใจค่ะ
โอ้แล้วก็เป็นชัยชนะของธนกิจแอร์นะครับชนะโรงเรียนกีฬาอุบลราชธานีไป 21-18 ครับ
ต้องบอกว่าลงมาตอนต้นเกมนี่น้องดูเล่นเก่งๆนะครับ
ใช่ครับผมว่าเพิ่งมาเข้าที่ตอนหลังรอบ8คือเล่นแบบว่าโหดมาก
ไม่เหมือนรอบ8นะ รอบ 8 มาใส่กันตั้งแต่ช่วงประมาณแบบแต้ม4
เพราะ
3 4 แต้มนี่คือ
จริงๆในรอบ8เขาก็เจอรุ่นพี่เหมือนกันนะ
ใช่ครับเจอรุ่นพี่โรงเรียนด้วย
ครับ
จริงๆห่างกันโอ้โหห่างกันเยอะเลยนะครับกับพวกน้องๆ อย่างจุ๋มอย่างน้องอะไรนะครับน้องเป็นไฟ
เป็นฝ่ายครับ
ห่างกันหลายปีเหมือนกันนะครับ
ครับผม แต่บางทีเนี่ยพอเจอการแข่งขันยิ่งรอบลึกๆเรื่อยๆเนี่ยความกดดันก็เพิ่มมากขึ้นแต่เมื่อกี้เสียดายนะผมว่าถ้าเกิดพลิกกลับมาเป็น
ใช่ครับ
19-20 เนี่ย
โอ้โห
ใช่ครับ ผมเชื่อเลยนะว่าผู้ชมทางบ้านต้องเอาใจช่วยโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลครับให้พลิกกลับมา